สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนนะคะอยู่ที่
พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติบ้านเชียงค่ะ
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียงค่ะ วันนี้นะคะพวกเราสองคนจะพาทุกคนนะคะ มาดูแหล่งโบราณคดีในจังหวัดอุดรค่ะ ไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยค่ะ ไปเล
ไปกันเลย
ย
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียง เป็นพิพิธภัณฑ์ประจำแหล่งแห่งแรกของประเทศไทย ซึ่งสร้างขึ้นในพื้นที่ของแหล่งโบราณคดีบ้านเชียง โดยก่อตั้งหลังการเสด็จประพาสเยี่ยมชมหลุมขุดค้นทางโบราณคดีของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า นั่นเองค่ะ ที่นี่เป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยทีเดียว เนื่องจากมีการค้นพบว่าบริเวณนี้นั้นเคยเป็นที่อยู่อาศัยและที่ฝังศพของคนก่อนประวัติศาสตร์ คือยุคโลหะ เมื่อราวๆ ห้าพัน กว่าปีมาแล้ว ทำให้แหล่งโบราณคดีบ้านเชียงได้รับเลือกเป็นแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และเป็นที่รู้จักของคนไปทั่วโลกนั่นเองค่ะ แน่นอนว่าสิ่งที่เราจะพลาดไม่ได้เลยก็คือ นิทรรศการหลักภายในอาคาร จะแบ่งออกเป็น เก้า ส่วนของการจัดแสดงก็คือ ส่วนจัดแสดงที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชกับบ้านเชียง จัดแสดงเรื่องการประพาสเยี่ยมชมแหล่งโบราณคดีบ้านเชียง ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ค่ะ โดยนำพาความร่วมมือจากองค์กรต่างๆ ในการศึกษาและการพัฒนาแหล่งโบราณคดีบ้านเชียง และแหล่งอื่นๆในประเทศไทย พระราชปุจฉา ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงตรัสถามเมื่อคราวเสด็จนั้น ถูกนำมาจัดแสดงในส่วนนี้ เพื่อเกริ่นนำถึงขั้นตอนการศึกษาทางด้านโบราณคดีเบื้องต้น จนมีการศึกษาและพัฒนาต่อยอด และกลายเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียงในปัจจุบัน ส่วนจัดแสดงที่สอง การดำเนินงานศึกษาทางด้านโบราณคดีที่บ้านเชียง นำเสนอลำดับเวลาการศึกษาด้านโบราณคดีในบ้านเชียง โดยเน้นเหตุการณ์สำคัญ รวมถึงบุคลากรที่มีส่วนสำคัญทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ส่วนจัดแสดงที่สาม เป็นการจัดแสดงการปฏิบัติงาน การขุดค้นพบโบราณวัตถุต่างๆ โดยนักโบราณคดี แสดงขั้นตอนการทำงาน และการศึกษาระหว่างการขุดค้น โดยนักโบราณคดี ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด เช่นการแบ่งประเภท วิเคราะห์โบราณวัตถุที่พบ รวมถึงวิดีทัศน์บทสัมภาษณ์ชาวบ้านในท้องถิ่น ส่วนจัดแสดงที่สี่ เป็นการจัดแสดงจำลองหลุมขุดค้นทางโบราณคดี ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด ไฮไลท์ก็คือนักท่องเที่ยวอย่างเราๆ ก็สามารถเข้าไปสัมผัสการทำงานภายในหลุมขุดค้นจำลองอย่างใกล้ชิดได้อีกด้วย ส่วนจัดแสดงที่ ห้า เป็นการจัดแสดงโบราณวัตถุจากการขุดค้นทางโบราณคดีที่วัดโพสี แบ่งออกตามสมัยของวัฒนธรรมบ้านเชียงทั้งสามสมัย เช่น เครื่องปั้นดินเผา เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ และเครื่องประดับจากวัสดุธรรมชาติ แก้ว หิน และโลหะ ส่วนจัดแสดงที่ หก จัดแสดงการจำลองวิถีชีวิต โบราณวัตถุ และวัฒนธรรมบ้านเชียงในยุคก่อนประวัติศาสตร์ จัดแสดงที่ เจ็ด เป็นการค้นพบยุคสำริดที่หายสาบสูญ โดยจัดแสดงนิทรรศการที่ดัดแปลงมาจากนิทรรศการที่ถูกจัดขึ้น โดยมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย ที่อธิบายการศึกษาทางโบราณคดีในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และการค้นพบวัฒนธรรมยุคสำริดที่บ้านเชียง ส่วนจัดแสดงที่ แปด บ้านเชียงมรดกโลก เป็นการจัดขึ้นเพื่อเป็นเกียรติที่แหล่งโบราณคดีบ้านเชียงได้รับเลือกเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นั่นเอง ส่วนจัดแสดงที่ เก้า จัดแสดงโบราณวัตถุที่ถูกพบระหว่างการสำรวจจากแหล่งโบราณคดีก่อนประวัติศาสตร์ใกล้เคียงกับพื้นที่แหล่งบ้านเชียง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า เพื่อศึกษาการกระจายตัวของวัฒนธรรมบ้านเชียง ต้องบอกว่าการได้มาเดินอยู่ในพิพิธภัณฑ์แบบนี้ ได้รู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ และแหล่งขุดค้นพบโบราณคดี บอกเลยว่าแอบปลุกความอยากเป็นนักโบราณคดี และนักสำรวจของเราขึ้นมาอีกครั้งค่ะ ที่นี่เต็มไปด้วยร่องรอยของผู้คนเมื่อ ห้าพัน กว่าปีมาแล้ว ทำให้เราย้อนนึกถึงรากเหง้า และความใกล้ชิดระหว่างคนและธรรมชาติ วัฒนธรรมที่เต็มไปด้วยความสวยงามอีกครั้งค่ะ
นี่นะคะเราก็อยู่ที่ทำไหบ้านเชียงนะคะ ชื่อร้านว่า แอดแอนอุดรบ้านเชียงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั้นดินเผานะคะ แล้วก็เขียนลายบ้านเชียงกันเลยค่ะ
ลายเครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียง เป็นลวดลายที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะของเครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียง ภาชนะในยุคอารยธรรมก่อนประวัติศาสตร์เมื่อ ห้าพัน กว่าปีมาแล้ว ซึ่งขุดค้นพบที่ตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ลวดลายบนเครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียง แบ่งออกเป็น สาม ยุค ได้แก่ ยุคต้น อายุ ห้าพันหกร้อย ถึง สามพัน ปี ใช้ลายเชือกทาบ ซึ่งคาดว่าเป็นลายที่ทำจากปอกัญชา ลายขูดขีด และการเขียนสี ยุคกลางอายุ สามพัน ปีถึง สองพันสามร้อย ปี เริ่มมีการขีดทาสีแดงบนภาชนะ ยุคปลายอายุ สองพันสามร้อย ปีถึง หนึ่งพันแปดร้อย ปี เป็นยุคที่มีลวดลายสวยงามกว่ายุคอื่นๆ ด้วยการเขียนลวดลายสีแดงจากสีที่เรียกว่าสีดินเทศ และลายส่วนใหญ่เป็นลายเรขาคณิต ลายสี่เหลี่ยม ลายวงกลม ลายก้านขด และลายก้นหอย กรมศิลปากรเห็นความสำคัญของอารยธรรมก่อนประวัติศาสตร์ จึงได้ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผาลายบ้านเชียง ทั้งในด้านการปั้น การเขียนสี และรวบรวมผู้สนใจเรียนการปั้นหม้อและการเขียนสี จากชาวบ้านในพื้นที่ตำบลบ้านเชียง เพื่อถ่ายทอดสู่อนุชนรุ่นหลัง ปัจจุบันชาวบ้านเชียงได้ทำเครื่องปั้นดินเผา และเขียนสีลายบ้านเชียง ตามแบบดั้งเดิม และคิดค้นลวดลายขึ้นใหม่ เพื่อจำหน่าย ซึ่งเป็นการสืบสานภูมิปัญญาจากอดีตร่วมกับการประยุกต์ตามแนวทางของปัจจุบันอันเป็นเอกลักษณ์ของบ้านเชียง
เป็นไงบ้างคะ มาเที่ยวบ้านเชียงกับพวกเราสนุกกันไหมเอ่ย ไว้โอกาสหน้ามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ